สบายดี สบายดีพี่น้อง มาพบกันอีกแล้วเนาะกับช่องสาวแหล่บ้านนา 01 พี่น้อง มื้อนี้ออกล่าอีกแล้วเด้อ <laughs> กับแม่ใหญ่น้อย
สบายดี
สาว
สบายดี ยามเช้าๆ กินข้าวก่อนเนาะ
สบายดีจ้า
กินข้าวก่อนเบอร์บ๊อบ
กินข้าวก่อน ลุย
หนาวเด้อมื้อนี้นะ หนาวหนาว ครึ้มอีก สงสัยฝนสิตกอีกเนาะทุกคน
เก็บดอกกระเจียวนำกันเด้อ บรรยากาศดี
เออ ไป
หนาวหนาว มาเก็บดอกกระเจียวเนาะทุกคนมื้อนี้ แม่ใหญ่น้อยสิกินข้าว มีปิ้งปลา
กินข้าวก่อนพี่น้อง หั้นเด้ มีปิ้งปลา หั้นเด้ กระเจียวพี่น้อง เจียวโฮไว้นี่นะ เจียวแบบบ่
ปลาไข่บ่
บ่ไข่ดอก ปลาของน่ะ
ปลาของนะ ลุย หนาวดีนะ
กินข้าวไป กินข้าวมันอิ่มๆ นะพี่น้อง
กินข้าวมันอิ่มๆ อะ
คนบืนนู่นก็ยังเมื่อย เพราะรถยังบืนบ่ขึ้นแหละ
มันเถามันบืนบ่
คนย่างก็ยังเมื่อย
คนย่างก็ยังเมื่อยแหละเนาะ
เอาออกมากันบ่มีหยังกินนะ
กินนำกันนี่นะ นี่พี่น้อง เด้ปลานี่พี่น้อง ปลาของมันถืกเนาะ เด้
กินข้าวไม่เที่ยง
กินแล้ว
กินนะแม่
เด้ ติบข้าวนี่กินนำกันได้
กินก่อน
ข้าเมื่อเพลห่างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพลห่างพุ่นได้ซะหน่อย
จับมือนะ
อากาศมันนี่แน่นี่
อากาศ โอ้ เย็น หนาวได้ทุกคนอ่ะ ครึ้มฝนอีก
เจียวโฮแซ่บ
ๆ ก็กันบ่จัก
กินข้าวปลานำกันเด้อ
กินข้าว ไอ้เด็ดดอกกระเจียวหลายเด้อ
มีแต่เอาแต่ดอกจูๆ เด้อ
น้ำเด้อผมเด้อ
เฮ็ดปวกนำเด้อ
โอ้ เห็ดปวกนี่ซาได้บาดหวยพี่น้องเอ้ย แต่กันตึมๆ แล้วแหละบาด
ฝนหากะรินแยะๆ สองมื้อ เห็ดปวกออก จังมาซูมฮอดดินทางพื้นบ่
เดี๋ยวทางอื่นออกแล้วเนาะ มันจะบาดเฮาบ่ทันออก
แม่น ทางอื่นออกแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
บ่ส่งแล้วไปแล้ว โอ้ย ไปทางพี้ก่อนเนาะแม่ บ่เนาะ ไปเอามื้อนั้น
ไปนำกัน
มีขายอยู่ป่า
ปลาของบ่ไข่ดอกเนาะ บ่คือ
ปลาของบ่ไข่แต่ว่าถืกแท้ๆ พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าถืกปลาของอ่ะ
นะทุกคน ปิ้งปลา เจียว กินข้าวอยู่ป่าอยู่ดง เนี่ยพี่ ทุกคน เขาเจ้าเฮ็ดปลูกมันเลยเด้
บรรยากาศ
บ่อนนั้นเฮาหาแมงแคง เถียงในนี้เขาเจ้าก็มาย้ายไปพุ้น พุ้นเขาเจ้าปลูกใหม่อยู่ <laughs> เฮามาดูหลาย เขาเจ้าเฮ็ดให้บ่อนจอดรถเฮาซะเนาะ <laughs> จอดซักวิปลุกอยู่พุ้นเนาะ เขาเจ้าว่า
หนาวอย่างนี้เลย
หนาวหนาว
<laughs>
จนเย็นหูดังขับรถมานะ
ลมพัด
กิน กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง <laughs> ปิ้งปลา ข้าวเหนียว ฮ้อนๆ
เอ้า ข้าวข่อยเลย เอาไว้กิน
เอาอย่า กินตอนนี้ก่อน
กินโลด ถ้ามันเบิดกว่านี้นะ
โอ้ คนมากอะ
แต่เจียวแซ่บๆ แล้วแหละ
เออ เจียวนี้แล้วกับปิ้งปลา
ดอกกระเจียว
น้องนั่งขี้
หาดอกกระเจียวมันก็กินตำเจียวนะพี่น้อง
ดอกกระเจียว
มีปลาดุก
แซ่บนะ เฮ็ดนัวๆ หนึ่งแล้ว
ต้ม เขาต้มใส่เกลือใส่แป้งนัว มันนัวจักหน่อย
ใส่บักขามนำ
ต้มสองน้ำสามน้ำก็ได้ ผู้ใดมีเวลากะ <laughs> ผู้ใดดูกะ
โอ้ย ต้มหลายแท้
แล้วแต่ก็ย้านว่าเขาเจ้าว่ามันหืน ย้านว่า
โอ้ย เขาต้มน้ำเดียวจนเปื่อย แล้วมันนึ่งต่อ
จะต้มเหิงโพดจ้ะนะ
แต่ว่ารสชาติข่อยหาย แต่โอ้ย ก็บ่ดีของลาว
ลวกข้าวหนึ่ง
ลวกคาวหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนน้ำ น้ำสองแล้วก็ลวกคาวหนึ่งก็เอาออก แม่จะต้มเหิงบ่
แต่จนเปื่อย
เปื่อยมันบ่แซ่บนะ
เหิงโพดแล้วนั่นน่ะ
เพราะว่าสิว่าเหิงน่ะพี่น้อง ต้มไว้แล้วก็แล่นไปหาเฮ็ดอยู่หลังบ้าน เดี๋ยวมันก็ลืมนี่ก็ตั๊ว
ลืมเลยหวะ
บ่แม่นลืม มันเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่มันก็เพลินไปเนาะ
ไปทุกคน กินข้าวอิ่มแล้วก็ลุยต่อ บ่สงเราไปแล้ว โอ้ ลมหนาวหนาวหนาว สวนมันเขาเจ้านะ เขาเจ้าปลูกละ ตอนนั้นเขามาหาแมงแคง เขาเจ้ากำลังบุกเบิกตอน
สวมกางเกงยีนเก่าๆ ใส่เสื้อ
ผีบ้า
ตัว 199 กอดกระเป๋าใบเดียวติดกา กราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบ ม.ปลาย
ผู้ไปเขาทางหน้าผู้พิม
ไปทางไหนน้องเลย
ไปเขาทาง
ทางไหนน้อง
เขาลงนี่ หาลัดขึ้นไป คันนี้แล้วก็ลัดขึ้นไป บ่อนอันนั้นหั่นเด้ ไปป่าโพกโพดนะหั่นนะ มาทางพี้
โอ้ เห็นดอกกระเจียวอยู่บ่น้อง พี่น้อง
หั่นเด้ค่ะ บ่อนใบไม้แห้ง หรือว่าจะขึ้นนู่นพุ้นเลย บ่ส่งแล้วเขาแล้วเนาะท่าน เห็นแล้ว เอ้ย เห็นแล้ว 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 เห็นดอกกระเจียว เห็ดปวกซะหน่อย เห็ดปวก นี่
พอดีโพดเนาะ
พอดีโพดแบบนี้ละคักนะ อ้าว <laughs> มันยังน้อยเลย
ดอกกระเจียว บ่ได้นี่
ดอกกระเจียว ตัวสุดมันยังน้อย มันยังน้อยเลย
โคตรหอยเนาะ
เอาซับ
เออ อันเดพี่น้อง กำลังจูมค่ะ
ป้าพี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง
มันยังน้อยแลน
สวยๆ เลย
มียังน้อยนำ
นี่ทุกคน เห็นแล้ว มันเริ่มบานแล้วเนาะ เฮิงแล้วเฮาบ่ได้มาหา นี่ มันบานแล้ว บานแล้วเนาะ มีดอกนี้อีกเนาะ ซึ่งมีปอกมานำหลังซะเลย นี่ ดอกนี้อีก ดอกนี้จุ่มๆ ทุกคน ดอกจุ่มๆ น้อยๆ ดอกนี้ นี่เนาะ ดอกนี้ลวกกินแซ่บพอดี ทุกคน แม่ยายป๊อกขอมันแข็ง แม่เห็นอยู่บ่ดอกกระเจียว
จ้ะ
น้อยน้อยเลย
โอ้ย
เนี่ยมันหักกระโพด เออ น้อยแฮง
เด้น้อยก็เฮ็ดได้
แม่เบิ่งไปหนูน้อยก็ใหญ่
น้อยก็งามๆ นั่น
กว่า เป็นตาแซ่บคือเพียงในความน้อยน่ะ เบิ่งคักๆ ได้บ่เห็นได้ เบิ่งคักๆ เด้อเขียม <laughs> ก็ยังมา ก็ย่างผ่านมาแล้วเทื่อนึงนะหั่นน่ะ มันบ่ค่อยเห็นได้ เด้อแม่ แม่ อู้ บ่แน่ จุ่มจุ่มก็เห็ดปวกนี่ มาทำไมมาซับน่ะ
สองดอก
สองดอกเรียนกัน อ้าว เฮ็ด จุก จุก
เอาเห็ดปวกแดงก่อนเด้อ อู้
เอาหอดหอดโคนซะหน่อย
ดอกแห้ง
ดอกที่หน่อยจุ่มๆ ได้ แนมก็คักบ่เห็นได้ไปแล้ว
เอาน่ะ
เออ เอาโลดแหละ แล้วก็ลอกลอกลอก
มึงเนี่ยพี่น้อง มีน้อยๆ เอาน่ะพี่น้อง
ดอกไงบ่
เฒ่าๆ ก็เอา โยสะอ่อนแท้ๆ นั่นเฒ่าหลายๆ น่ะ
เลาะเลาะ ดอกกระเจียวกันแนมบ่คักบ่เห็นเด้อทุกคนเอ้ย เข้าป่ามันครึ้มเนาะ ดอกน้อยน้อย เห็นแล้ว เห็นแล้วแม่ น้อย นี่ นี่ แนมหาดูขี้มยันออกเป็นหมู่
น้อยก็น้อยแหละ กล้วยมันก็นุ่ม
กล้วยมันก็นุ่มบ่นะ เด้อยู่ ตาเอาทำไมดอกกระเจียว เอาหอดหางหอดโคนนั่นเห็น
ตาก็มีรอย
ตาลอย
ตาลอย ตาลอยแล้วกัน
มันดอกน้อยแฮะ มันครึ้มเด้อทุกคน เข้าป่านะ
นู่นนั่นเด้อค่ะ
ชนะไปทางนั้นนะ
ทางนั้นนะ
เออ เฮาก็ไปทางพี้
นะ
ทุกคนเห็นดอกกระเจียวขาว เอาไหมแม่ กระเจียวขาวและแซ่บ เอาก็เอา อย่าปอกว่ะ เด้แม่จะคือกายกระเจียวตัวนี้นะ ทุกคนมึงเนี่ยก็ความงาม <laughs> เปียดินแกน โอ๊ย ต่อไม้ ซับมือเดียวทุกคน นี่ เอาหอดหางหอดโคนพู้ นี่เนาะ โอ้ งามคัก งามแน่ นี่ นี่ก็ตามเนี่ยปอกไป มันมืดทุกคน เข้าป่าน่ะ คือแนวอันเป็นบ่อยากเห็น บ่แม่น บ่แม่น โอ้ย มันยังน้อยละเห็นแหละ ตาละดี ตาขี้มันเห็นแล้ว ตาลาวดีๆ
โอ้ย ตอนนี้ปวกเนาะ
จุ่ม
เทิงเสียมเทิงมีด
เมียปอกก็เห็นแหละ
บ่เห็นบ่ ตาลายก็ได้
ได้กูเห็นแหละ เมียปอก
ตาลายเห็นแหละ
แนมคักๆ เดี๋ยวมันออกเป็นหมู่ ทุกคน ดอกนี้บานละ แต่ว่ามันดอกตุ้ยดอกพี
นี่ดอกนี้
นี่ แม่ยายปอกก็พ้อมาทางนั้น มันพ้นบ่ ไหนอีเขี้ยมันคือเห็นเนาะ ย่างผ่านมาอยู่หั่นนะ คือบ่เห็น
คนคือเห็ดปวกนี่
เอาเบิดฮากเบิดโคนบ่เขี้ยม เอามาปลูกอยู่เฮือนบ่ใช่
ดอกมุกๆ กันเด้อ ดอกคือๆ
ยังซับถือแต่ตอไม้เจ้าซับ
เอบ่จักตัวนี้
เอ บอกเอ เอาในมือฮะนี่ นี่เนาะ ฝนตกแล้วซ้ำมันสิเกิด นี่ดอกกระเจียวขาว
อ๋อ มันบานกระดอก
เอ๊ะ ดอกกระเจียวแดง นี่
ตัด
อ้าว เอาไหมแม่
เอาเบิด
มันแข็งบ่ เอาเบิดฮากเบิดโคน
ว่าฝนมันก็น้อยเดียวนึง
ฝนตกพอดีหลายซื่อเนาะ พอดีขี้ดินหลาย มาดอกนี้อีกทุกคน นี่ นี่เนาะ มีปอกเห็ดแล้วทางพุ้น ดอกนางครีมก็พอ อ้าว โอ้ ดอกงามเด้อครีม
งามเลยนะ
เออ เดี๋ยวเลาะไปตามคลองนี่เด้อ ย่านมักอะ เลาะไปเบิ่ง ไป สไลด์แล้วทุกคน เบิ่งดูค่ะ ดอกนะความงาม แบบนี้แซ่บ นี่เนาะ นี่ ดอกนี้ติตุ้ย โอ้ ขาดตัวใหม่ นี่ นี่เนาะ นี่ดอกจุ้มโจ นี่เนาะ สับเลย ดอกแบบนี้ละแซ่บนะทุกคน มันอ่อนเนาะ มีป้อคนน่ะเพิ่นเห็น ใช่ไหม เอ้ย ดอกแดงๆ นี่ เด้ เห็ด โอ้ เดี๋ยวมันดอกคอคน
เฒ่าแล้ว อันนี้
มันเฒ่า ใช่ โอ้ ดอกนี่ จุ่มๆ จุ่มๆ จุ่มก็บ่จุ่มนะ เริ่มบาน
โอ้ มันดู
มันออกนะ มันมาออกแถวแคมทุ่งนาบ่ ดอกบอนกะตาก็มีอีกบ่ นี่ทุกคน ดอกบอนกะตา สับนี่ยายป๊อก มันบานแล้ว
แม่นบ่นี่
แม่น สับแล้วก็จีกเบิ่ง
โอ้ย เอาหยากแท้ แม่น
อยู่ มันอยู่ในตอเจ้าก็ได้ มันดอกน้อยเนาะ เสียมเจ้าบ่เข้าก็ว่าแน่ ไป
ดอก
ดอกแดงๆ นี่ดอกนี่ คักอีหลี อันนี้ก็บานเนาะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ โอ้ เก็บเพิ่น ดอกจูมดอกบาน มาทางนี้อีก ดอกน้อยเนาะทุกคน นี่ นี่เนาะ สองดอกเรียงกัน ทางนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเนาะทุกคน เถียงนาเขาเจ้า อันนี้บ่แม่นกกข้าวเด้อทุกคน กกหญ้า <laughs> กกหญ้าเด้อ หาแถวแคมเห็นแล้วทุกคน ดอกจูมๆ ดอก นี่ นี่เนาะ นี่ทุกคน นี่เนาะ ดอกนี้อยากเฒ่าแล้ว ดอกนี้อีกทุกคน ดอกงามๆ นะ นี่ ฝน นี่ฝนพอแล้วเด้อ นี่ งามแฮงอะลู ป้อม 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 เสียแล้ว ไปแล้ว นี่ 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 ไปแล้วทุกคน นี่อยู่ทางพี้ คาถุงยางทุกคน เป็น อ้าว เอาบ่ทัน ตัวเดียวป้อนไปซะ แมงแคงนี่ นี่มันอยู่ในใบไม้กรอบนี่ เห็นอยู่บ่หั่นเด้
เออ
นั่นน่ะ เด้มันเหี่ยลงหลุม
เหี่ยลงบ่ล่ะ
ตัวแดงตัวหนึ่ง นี่ นี่เด้ เห็น
แฮงบ่ใส่ถุงมือซ้ำ
คูนี่ซะเนาะนี่
แหละ บ่แม่นมันสิมีโตนั่นอยู่บ่นี่นะ
ฮะ
เห็นไข่ เห็นอันนั้นมันอยู่
อยู่
เห็นปอกหลอกมันเด้
ดอกกระเจียวอีกแล้วเด้อทุกคน ดอกจุ่มๆ นี่ พอดีงาม เก็บเพิ่น นี่เนาะ อยู่ทางพุ้น นี่ทุกคน บานแล้วดอกนี้ งามๆ มันบาน <laughs> สองดอก กับดอกนั้นเนาะ สับจุก เอาเบิด ดอกเฒ่าดอกหนุ่ม ทุกคน แม่ใหญ่น้อยว่าเพิ่นเห็นเห็ดปวก ว้า
ก็สิว่าได้จ้ะเนาะ
ดอกเดียว ออกแล้ว มันเริ่มออกแล้วนะ
มันก็เห็นดอกเดียวพี่น้อง
เห็ดปวกดอกเดียว
มันก็เอาแล้วบ่เนาะ
เหลือเขาเอา
เนาะ
แม่นจนเฒ่าเนาะ
เออ
ทุกคน
พี่น้อง โอ้
โห
เป็นบุญตาแม่ใหญ่
บุญตา บุญตาแม่ใหญ่น้อย
นี่เข้ามาแล้ว
ที่เพิ่นฮ้องเฮา
สมน้ำหน้าแน่เนาะพี่น้อง
ไปปะ
เอิ้นกันไปจนว่าปวดก้านคอ ยังบ่รู้จักมานำกันอยู่เว้ย
เจ้าเอิ้นบัดนี้
นำมาบาด
นำมา นำมา
เอาดอกอันนี้ก็ลงไปผ่าเขาก็เลย
ดอกกระเจียวขาวและแซ่บ ล่าสุดมาฮอดเด้อทุกคน ดอกจูมดอกบานก็เอาเบิด
ไปเบิ่งอยู่โน่นน่ะ
ทางละไป ทางพุ้นมันออกอยู่นะ
นี่ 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 ทางไหน
ใช่
เลาะไป
เลาะไปผู้เดียวมันได้ เลาะกลับคืนบ่ได้น่ะ
บ่เลาะกลับคืน เอาไปเบิ่งโน่นน่ะ ก็เลาะมาจังซี่ จื่ออยู่บ่
นั่นเด้หนูทางหน้า ทางใหญ่ๆ นี่บ่อนงัวอีหลานี่ย่างไปเบิ่ง บ่สงในศาสนา สนาได้เห็ดปวกดอกหนึ่ง
เนี่ย พอเป็นตัวหัวหลาย
เออ ดอกหนึ่ง เฒ่าบ่แฮง
ดอกขาวเฮ้ย
ดอกเดียวพอละ เออ ก็เพราะเห็ดผีเบื่อเป็นหมู่คือเห็ดปวกอยู่ด้านน่ะ เขาว่าเห็ดปวกมันต้องออกแล้วไปแล้วเขาว่า เป็นแนวใดเดี๋ยวนี้นะ เป็นแนวใด เห็นเอาดอกกระเจียวขาวน่ะ กระเจียวขาวตัวนั้นงามๆ คือบ่เอาในกกไม้น่ะ เอาโลด อันนั้นมันงามอยู่ แฮงแซ่บเด้กระเจียวขาวน่ะ เออ เอาเบิดหากกระดอ เห็นว่าก็ได้ เป็นไงยาย เป็นไง <laughs> เป็นไง เป็นตาออแฮงนี่เห็ดปวกแนมใส่โพนน่ะ
เนี่ยกะลามันจุ่มเดี๋ยวบ่เห็นเด้เนาะ
ไปเคลียร์เบิ่งใบไม้มันดู เลาะไปหารถเด้อทุกคน ไปส่งผลงานอยู่รถนะ เพื่อสิได้หลายกว่ากัน บ่กินแม่ยายนาดอก เบิ่งคักแล้ว ของหลายมีแต่ดอกจุ่มๆ ของเฮามีแต่ดอกเฒ่าๆ บานๆ
แม่ยายป๊อกนะ
แม่ยายป๊อกอะได้จักดอก แม่ยายป๊อกนะ เลาะเลาะเลาะไปหารถ ย่างเลียนแถวกันเลยเด้อ ส่ำรถไฟ พี่น้อง ตอนนี้ซุมสาวแหล่มาฮอดรถแล้วเนาะ ดอกกระเจียวก็มีทั้งดอกเฒ่า ดอกหนุ่ม ดอกจูม ดอกบาน
เอาเบิด
เอาเบิด มันเฒ่าแล้วทุกคนเด้อ
ใส่บักขามส้มพอ
เดี๋ยวมะขามส้ม
ไปต้มใส่
กระเจียวขาวมันก็บานเน่าถิ่มมาแล้ว
เจียวขาวมันเบิดแหละ
เห็ดปวกก็ทันละออกพี่น้อง แม่ใหญ่น้อยเห็นดอกเดียว ทางอื่นเขาเจ้าคือออกแล้ว หรือว่าทางเฮาฝนยังบ่ดีบ่ ตกเพราะขี้ดินหลาย ทุกคนเอ้ย ทางเฮาน่ะตกเพราะขี้ดินหลาย นี่ยายป๊อกเพิ่นเลือกใส่ถุงยาง
เมือแล้วก็ปิดใส่นี้ ปิดอันนั้นใส่
ได้พอนึ่งแจ่วเนาะ นึ่งกินกับแจ่ว ในดอกนี้ งามคักแฮงในดอกนี้นะทุกคน จุ่มๆ นี่
เละ กระเจียวอันนั้นขาวนี่
กระเจียวขาวมันเนาะ มันเบิดแล้วแม่ บ่มีดอกจูม ดอกบานก็ยังเหี่ยวเบิด พ่อใหญ่ส่งมา ยอมแล้วเมียเจ้าคือไปนำหาเจ้า
โอ้ย อย่าสุนำ บ่แม่นแนวนั้น
แล้วไปนำเจ้าอยู่พู้น แล้วโค้งเจ้าน่ะ เจ้าเอิ้นเอาลาวซะแม่
บ้า เอ้า เอิ้นให้เสีย
ป้า ของพ่อใหญ่ส่งน่ะเต็มเลยดอกกระเจียว
หน่อไม้
ได้หน่อไม้พร้อม
เออ
แล้วไปนำเจ้าทางพุ้นได้ แล้วเอิ้น
เออ นำ
เอิ้นก็บ่ขานเฮ้ย นั่นละเมียเพิ่นสิหลงอยู่ดอก
เจ๊น้อยเด้อค่ะ
เด้ เขาเจ้าอยู่ในนี่ เขาเจ้าหาดอกกระเจียวนี่ เฮาพอกินแล้ว
โอ้ย ค่อยหา ค่อยบ่ได้ความทางนั้น
มาโชว์ผลงานไง เสียซะหน่อย ซะหน่อยแล้วยิ้มๆ ของสนานะ มีแต่ดอกจุ่มๆ
คีมนะมันเลือก
คีมมาเบิ่งดูของโตน่ะคีม
เลือกไม่ใช่เดียวนะ
อีคีม
เฒ่านะ
มันเอาเบิด อีคีมกะบ่เลือกคือกัน เทิงเสียมเทิงมีดได้ ของน้องนางคีม ฮะ โอ้ เพิ่นได้ดอกจูมดอกงามเพิ่น พอกินแล้วนี่กะ
โอ้ย ส่ำนี้ก็กินมันได้เด้
ส่ำสิกินแล้วคีมเอ้ย ผู้
โอ้ ดอกงามมันมีเฮ้ย
ของมันมีแต่ดอกงาม เห็นให้มันเห็นด้วยตามันดี
หัวขาวโต
ตามันดีของอีคีม สนามาเบิ่งดูของเจ้าน่ะ เบิ่งของยายนาเด้อ
เมื่อไหร่แน่เบิ่งสมในหมู่
ของยายนาเนี่ยมีแต่ดอกงามๆเด้อทุกคน เด้อ เพิ่นเลือก
สองคน
เอาแต่ดอกจุ่มๆ นี่นะ มีแต่ดอกตุ้ยๆ พี่ๆ ของแม่ยายนา มีแต่ดอกจุ่มๆ เมื่อย
ได้คือกันเด้นี่ค่อยเลาะ
เมื่อยเมื่อย นี่เนาะ
ดอกใหญ่
ของพ่อใหญ่โซมีแต่ดอกงามๆ โอ้ย เลือกคือคน
เลือก บัดมื้อกินบ่กินได้
กินแต่ดอกจูม
กินได้ บัดมื้อกินนะ
มันงามบ่
เพิ่นว่าว่าเฒ่าก็เอาเบิด เพิ่นว่ากินเบิด
ยังบ่ยอมเด้อ แม่น้อยนะอยู่เสีย
แม่น้อยบ่เห็นแหละ
บ่ อันเดียวกันเนาะ
ทุกคน ได้ดอกกระเจียวกันแล้วกะสิพากันเมือหาลวกหาต้มแหละเนาะ สาวแหล่ก็สิได้จบคลิปเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามักกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแหล่เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ บ๊ายบาย สบายดี